รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ประธานการประชุมในวันนี้ จากนโยบายด้านสุขภาพเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวโคราช ด้วยการดำเนินการพัฒนาตำบลคุณภาพชีวิตแบบบูรณาการประชาชน รวมถึงการกำหนดนโยบายสาธารณะ เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ด้อยโอกาส กลุ่มที่มีภาวะพึ่งพิง หนึ่ง การพัฒนาทุนมนุษย์ในโครงการมหัศจรรย์พันวันพลัส สอง การดำเนินการโรงเรียนเบาหวานวิทยา สาม การดำเนินงานตำบลสุขภาพผู้สูงอายุ และประชา
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุกๆแห่งทุกๆท่าน คุณหมอทุกๆท่าน เจ้าหน้าที่ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา เจ้าหน้าที่ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทุกๆท่านที่เข้าร่วมประชุมในที่แห่งนี้ ท่านต้องขอบพระคุณทางคุณหมอนะครับ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา และก็ทีมงานทุกท่านนะครับ ที่กรุณาให้เกียรติกับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ได้จัดโครงการที่ดีๆอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมหัศจรรย์พันวันนะครับ ผมก็สนใจนะครับ แล้วผมเองตอนที่ผมอยู่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย ก่อนที่จะมาอยู่ที่นครราชสีมาเองเนี่ย ผมก็ช่วยคุณหมอนะครับ เป็นคณะทำงานคณะกรรมการขึ้นมาเลยในขับเคลื่อนเรื่องของมหัศจรรย์พันวันนะครับ ของเราก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงเป็นมหัศจรรย์พันวันพลัสนะครับ ก็สนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เป็นโอกาสดีของโคราชเราที่มีผู้นำที่เข้าใจสุขภาวะขนาดนี้เลย คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง มันมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ เอ่อเพชรอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ เพื่อนบูลลี่เขาจะไม่ไปพึ่งยาเสพติด ไม่ไปติดสุรา เขาจะทนได้
หยุดยาคือค่าเบาหวานอยู่ที่ ห้าจุดสอง ค่าตับไตทุกอย่างดี แต่ว่าอาตมาเป็นคนชอบลอง
ครับ
คิดว่าตนเองหาย หายจากเบาหวาน
ที่เคารพทุกท่าน โดยเฉพาะวันนี้ยินดีมากที่ทีมผู้นำท้องที่ นั่งอยู่กับเราที่นี่นะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบาย ดังที่ท่านรองผู้ว่าหรือท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้นำเรียนไป ผมจะใช้เวลาค่อนข้างสั้นเพื่อที่จะนำเข้าภารกิจกันเลยนะครับกับท่าน และเมื่อท่านกลับไป ท่านก็จะได้เลือกบุคคลมาเป็นผู้รับผิดชอบงานตามนี้ แล้วท่านก็จะได้
พร้อมที่จะเข้าใจอาหารของผู้ป่วยเบาหวานหรือคนเสี่ยงเบาหวาน ไม่งั้นคนทำ ก็ทำไปทางหนึ่งนักเรียนที่มาเข้ากลับไปบ้าน ก็ต้องกินกับข้าวอำเภอได้ที่ไม่ใส่โมเดล แค่นี้เอง คำถาม
ซึ่งโควิดเนี่ยมันเป็นโมเดลที่ทำให้เห็นว่าผมไปตอบโรงเรียนนั่นเองว่า โดยศักยภาพของชุมชน
แล้วที่สุด ก็มาโมเดล และ ที่สามารถทำเป็นแผนที่ว่าในอำเภออยู่ในโซน เห็นว่าอำเภอไหนได้เคลื่อน หรือยัง
สอเป็นแค่พี่เลี้ยงคือเป็นตัวประสานเพื่อให้เกิดการทำงาน ใช่ไหมครับหลวงพ่อเหมือนกับปากเนี่ย เอ่อเวลามันป่วยไข้ร่างกายป่วยไข้
ไม่ได้มันได้เหมือนกันแต่มันไม่สมบูรณ์เหมือนคนอื่นเขา ใครที่มันไม่มีฮอร์โมนนี้มันก็ไม่กล้าที่ไป นั้นวันนี้เราจะอยู่ในฐานะผู้ช่วยหรือจะอยู่ในฐานะทุกคนมีความสำคัญหมด ทุกคนมีความสำคัญหมดจะอยู่ในฐานะอะไรไม่ได้ไง ครับ ยินดีรับใช้